แนะนำมือใหม่เริ่มต้นเลี้ยงแคคตัสยังไงดี สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นเลี้ยงแคคตัส จะมีแนวทางยังไงบ้าง วันนี้จะมาเล่าและแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ จากการเลี้ยงแคคตัสมา1ปี8เดือน มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ แนวทางในการวางแผนการเลี้ยงแบ่งออกเป็น2แนวทางค่ะ สำหรับแนวทางที่1นะคะการเป็นนักสะสมแคคตัส โดยเราจะพยายามหาซื้อไม้ชำหน่อที่เราชื่นชอบ ซึ่งเหตุผลที่นำมาประกอบการตัดสินใจเลือกไม้สะสมก็มีหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น สะสมแคคตัสจากสวนที่มีชื่อเสียง สะสมตามลักษณะเด่นและความสวยของแคคตัส สำหรับที่บ้านนะคะ เราสะสมแคคตัสจากสวนที่มีชื่อเสียงสองสวนหลักๆนะคะ ก็คือสวนกระท่อมลุงจรแล้วก็ สวนเพชรแต้มสีนะคะ และจะมีเพียงบางส่วนที่สะสมจากความชอบของที่บ้าน ซึ่งราคาไม้ชำหน่อที่เราซื้อ ราคาจะขึ้นอยู่กับขนาดและชนิดของไม้ชำหน่อ นั้นๆนะคะ แนวทางของการเป็นนักสะสมแคคตัสก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูง ต่อไปจะเป็นแนวทางที่2นะคะ การเป็นคนเลี้ยงแคคตัส โดยความคาดหวังของคนปลูกหรือเลี้ยงแคคตัสนะคะ ก็จะมีความคาดหวังกันว่าทำยังไงจะมีแคคตัสไม้เมล็ดสวยๆต้นใหญ่ๆไว้ที่บ้านนะคะ ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการไปหาซื้อต้นแคคตัสที่มีขนาดใหญ่และสวยมาประดับไว้ที่บ้านเลยนะคะ แต่ความเป็นจริงก็คือต้นแคคตัสที่มีขนาดใหญ่และสวยนะคะ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงตามขนาดและความสวยของแคคตัสนะคะ ดังนั้นตอนที่เราเริ่มต้นเลี้ยงนะคะ เราก็เลยจะต้องพยายามหาวิธีที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่าย เราจึงเลือกทำ3วิธีนะคะ ก็คือการซื้อไม้เพาะเมล็ดแบบยกพอต การซื้อเมล็ด แล้วก็การซื้อต้นกราฟ มาดูกันว่าเราเจออะไรและแต่ละวิธีมีความแตกต่างกันยังไงค่ะ สำหรับวิธีที่1นะคะ ซื้อไม้เพาะเมล็ดแบบยกพอต เราเลือกซื้อแบบยกพอตที่ต้นยังเล็กๆนะคะ ขนาดของต้นจะอยู่ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ เพราะถ้าขนาดใหญ่ราคาก็จะสูงขึ้นนะคะ หลังจากซื้อมาเราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ก็เลี้ยงดูแลนะคะ ได้รอเวลาให้เขาโตนะคะ มีขนาดพอที่จะแยกขึ้นกระถางเดี่ยวได้นะคะ วิธีต่อไปนะคะ เป็นวิธีที่2ก็คือการซื้อเมล็ดนะคะ การซื้อเมล็ดก็ ต้องการนำเมล็ดมาเพาะนะคะ พอเราเพาะเสร็จก็ต้องมาลุ้นต่อว่า วิธีการเพาะของเรานะคะ จะทำให้เมล็ดของเรางอกหรือเปล่า ถ้าเมล็ดงอกก็จะใช้เวลาอยู่ในกระถางเพาะประมาณ 6 เดือน จึงจะสามารถย้ายต้นอ่อนมาปลูกในดินปลูกได้นะคะ หลังจากนั้นก็เลี้ยงต่ออีกประมาณ 6 เดือนนะคะ รวมเป็นเวลาประมาณ 1 ปีนะคะ จึงจะมีขนาดประมาณ 1 เซนติเมตร เท่ากับไม้เพาะเมล็ดแบบยกพอตที่เราซื้อมานะคะ ตัวนี้เป็นวิธีที่ 2 ซื้อเมล็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีที่ 3 นะคะ การซื้อต้นกราฟนะคะ สำหรับการซื้อต้นกราฟนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นว่าจะออกดอกตอนไหนนะคะ ต้นกราฟที่ซื้อมาจะออกดอกตอนไหน หลังจากออกดอกรอให้ดอกโตสมบูรณ์ จึงจะสามารถผสมเกสรได้ หลังจากนั้นจะต้องลุ้นต่อว่าดอกที่ผสมจะติดกลายเป็นฝักหรือไม่ รวมเวลาทั้งหมดโดยประมาณนะคะ จะอยู่ที่ 6 เดือนนะคะ เมื่อได้เมล็ดก็นำไปเพาะเหมือนวิธีที่เราซื้อเมล็ดมานะคะ รวมเวลาออกดอกเพาะเมล็ดและต้นโตมีขนาดเท่ากับไม้เพาะเมล็ดแบบยกพอต จะอยู่ที่ 1 ปี 6 เดือนนะคะ ตอนเราเริ่มต้นใหม่นะคะ เราก็ทำทั้ง 3 วิธีไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อดีก็คือเราจะมีไม้เมล็ดที่โตมาทดแทนกันเรื่อยๆนะคะ จากประสบการณ์ทั้ง 3 วิธีนะคะสำหรับที่บ้านนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปตัดสินใจใหม่ได้นะคะ วิธีที่จะไม่เลือกลงมือทำก็คือการซื้อต้นกราฟนะคะ เหตุผลก็คือต้นกราฟที่เราซื้อและนำมาขยายต้นกราฟเกิดเพลี้ยหอยนะคะ ตอนนั้นต้นกราฟเรากราฟเยอะเหมือนกันนะคะ เรากราฟทั้งหมด 5 โต๊ะนะคะ โต๊ะละ 80 ต้นนะคะ รวมเป็น 400 ต้นนะคะ ปัญหาที่เกิดก็คือต้นกราฟเกิดเพลี้ยหอยและลุกลามไปอย่างรวดเร็วค่ะ มีไม้ชำหน่อโคนสะสมบางต้นนะคะ เกิดเพลี้ยหอยเหมือนต้นกราฟนะคะ และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือนะคะ หน่อที่เรานำมาขึ้นต้นกราฟ กว่าหน่อจะติดนะคะ กว่าจะโตนะคะ กว่าจะออกดอกก็ต้องใช้เวลา ซึ่งเราลองเปรียบเทียบนะคะ กับไม้ชำหน่อ ที่เราซื้อมานะคะ ผลปรากฏว่าไม้กราฟที่เราเพิ่มจำนวนเพื่อหวังจะให้ออกดอกและได้เมล็ดนะคะ ใช้เวลาในการออกดอกใกล้เคียงกับไม้ชำหน่อโคนสะสมที่เราซื้อมานะคะ สำหรับวิธีการซื้อต้นกราฟนะคะ ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็คือไม่แนะนำนะคะ แต่ข้อมูลนี้เป็นเพียงข้อสรุปจากความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองนะคะ จากการลงมือปฏิบัติ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะนำมาเล่าและแชร์เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจจะปลูกและก็เลี้ยงแคคตัสนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ เจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ